สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาขุดจะล่อคือเก่าจ้ะ
สวัสดีครับ มาลุ้นกัน
มื้อนี้มาสองเสียมเลยจ้าสาวไข่ก็ขุดนำ ขุดก่อนเลยจ้ะ สาวไข่ก็จะขุด มาทางพี่บ่ตรงพี่ มูนมาทางพี่ ทางน้ำจ้ะคือ มันจะได้หลายมือหันเอามาเสียมเดียวเนาะ
ไม่เห็นได้เหรอขุดไปขุดมา
ไหน มันบ่ลึกได้บ่ตองเอ้ย ให้มันออกระบบ ไปเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้นี่หู
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นแล้วเด้
อยู่แถวหันแหละเมื่อกี้นี่ค่ะ
นี่นี่แหละว่าขุดไปไม่เห็น
อ่าน แถวหันแหละหูหันสุดละค่ะ แม่นเอาออกมาแล้วข่อยว่า
ไม่อยากออก
เอาจะล่อค่ะ
ไม่เห็นสิ
จักแลมันจะเสียบมันเหยียบมันระบบโอ้เมื่อกี้นี่ถมพี่น้อง โอ้นี่เห็นแล้ว
แค่มือใหม่ โอ้
โอ้จับเร็วๆว่าต้องสองตัวจ้า
โอ้ย
ช่วงนี้จะล่อมีแต่สอง
เนาะ
สองลาย
ไง
ไปพี่ นี่ปะต้อง นี่ให้ถมอีกเด้อ
ได้
นี่ดิ
ที่ไงแท้ สองบ่
จัก เดี๋ยวเขาเป็นทีหลัง
กลับ
เดี๋ยวจะถึงด้ามเสียมเบาตองได้
อย่างมาพี่
เสียมเล็กก็ได้ค่ะ
โอ้
จับซับเลยถูกฟังถูก
ไม่ใส่แล้วนะ
ยังบอกฮอดให้เดอยู่ในให้เดใกล้ๆแล้วหัน เห็นโตมาแล้วหันระวังซับ นั่นแหละอยู่นั่นแหละ เห็นอยู่เมื่อกี้ให้ดิ ให้ดิเห็นแล้วให้ดิ
ซับจนได้
ซับจนได้แหละบอกระวังซับ ไปจ้ะ หาขุดกันต่อ หมดอีกแล้ว ตื้นๆนี่เนาะ มันตัวใหญ่
เนาะ ใหญ่
ตัวใหญ่จ้ะ ไฟนึงใกล้ๆกัน
ตัวนี้เลย
ต่อเลย ไปทางเจ้าหุ่น ทางเจ้าหุ่นเออ แม่นบอก ขุดไปอีก มันบ่หันดอกซ้ำนี่เออมันอัดไว้
อัดไว้
ขุดไปอีก
มันบ่เห็นเลยแบบนี้
ดี
มันออกแล้วบ่ มันเปิด ลึกแท้ ปาด
เห็นหูเนาะ บ่เห็นเลย มันเปิดแล้วบ่
นั่นเปิดหูแคว
เนาะ เอาหูไหมบ่ต้อง ควายไหม พี่มาเอาควายพี่
ลึกเกิน
ควายเอาควายนี่ก่อน สองควายอยู่นี่ โอ้ป้าเต็มเลย เอาให้แล้วก็แม่น หูมันเปิดแล้วบ่เอาตัวใดก่อนก็เอาโลดฮะกะแม่นแม่นบ่ฮะ
ตัวใดก่อน
เอาตัวนี้แหละเออ ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น พุ่นเออเออฮะแหละ ไปได้เห็นแล้วเห็นแล้วระวัง เห็นตัวแล้ว ดิ ซ่อนบ่
ตัวใหญ่แท้
ตัวเดียว ตัวนู้น ตัวเดียวจ้ะหูให้ดิ
บ่มี
ใครกันฮะ เราจะมาเอาหูนี้
นี่หรอ
เออ ทางหันแหละหูทางหันแหละ นั่นแหละ ให้ดิ ปาด ทางพุ่นเออเออหันแหละ
หืม
กิ้งกือบ่ ปาด หูจะรอหรือหูอย่างที่ดูพิล่ำแท้ พุดหูทางพุ่นบ่ต้อง ตัวนี้ชุ คือมีแต่ปวกพี่หูทางปีก็มีพี่เออฮั่นแหละหูนี่แหละ นี่แหละ บ่มีบ่ มันออกหรอบ่ คืออันคือใหม่ๆนี่หูมันบ่ มาหักไม้กูหูมันฮะเออ มันแมนอยู่บ่มันออกแล้วบ่ บ่เห็นแล้วปิดมาเอาหูพี่
ไม่หลาย
เนาะ พี่สองไข่อยู่นี่กะ น้ำตีนค่ะ
บอกนอนซับเลย อุ้ย
ปีนไปปีนมาเนาะหูเนาะ ยังครับ ใน
อืม
อ้วนขนาด
วางไข่ล่ะ
มาไฟนี่ ผมผมผมให้เพื่อน
ข้างในล่ะ
ซับลงไปซ้าย ตัวเดียวบ่ ไปทางหน้าเสียมพุ่นพุ่นทางขวดพุ่น ดิ เสได้แล้ว ตกนุ่มบ่ต้อง ตัวมีอีกตัวนึง
ข้างหน้ามีหินแล้ว
ไปทางขวาพูนจังหน่อยพูนเออฮันแหละฮันแหละดิคือเห็นแวบๆฮะดิ เห็นขาแล้ว ดิมาด
โอ้ยิ มันล้มมันล้มหัวล้ม
เฮ้ยจะล่อออกไปพี่น้อง จิล่อออกจากขวดขวดล่ม โอ้นี่ก็สองตัว
บ่เคยมีซ่อนสามเนาะ
บ่มี ไปจ้ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกทีนึงสาวไข่ก็อยากขุด พี่น้อง ขุดกันต่อ ได้หลายได้จ้ะ อันนี้ของบอตองเด้อขวดนี้เด้อ
ก็ได้หน่อยให้สะ
จากของบอตองคือได้หน่อย พี่ของสาวไข่ค่ะ
พุดพุดหลายขึ้นได้หน่อย
นี่ขวดใหญ่ๆพี่
เกือบเต็มโมไหม
เสาเมื่อยเบิ่งบอตองขุดก่อน
นี่นี่นี่
ไป เดี๋ยว เบิ่งเนาะ นี่ดิ
มันตื้นโหนี่
งูมันหลายเนาะบอตองเนาะแถวนี้เนาะเป็นจิ้มจิ้มกันอยู่จ้ะ
นี่
นี่
เริ่มเลย มือเด็กลงก็
นี่อีกวะ บ่มีถ้าเห็นตัวแม่ก่อน
คือเดียว
หาต่อ
โอ้ไม่
โอ้ซับแล้วบะ
ยังวะ
ห่วย
เห็นตัวหนึ่ง เล่นเขาอีกแล้วเล่นสอง
ตัวเรื่องมันสิอยู่ข้างบนแล้วมันสิเล่นลงไป
นั่นคือสองเลยเนาะ
อืม ถ้ามันเห็นมันเล่นค่ะ หนึ่งตัวนี่ ตัวเดียว
ตัวเดียว
อ่าเอาคนไปฮะ
มันตัวก็ขุดยากพี่น้องลึก แล้วก็ปะไป ที่ตื้นตื้น
เห็นแล้วบ่ฮะ
โอ้ยยา
อันน่าคอยว่าแล้วคอยเห็นแวบๆ
มีอีกไหม
หมด เอาคอยพี่ ไปทางพุ่นทางตีนเจ้าพุ่นเออนั่นแหละ พุ่น ไปเลยเลย
นี่เหรอ
เนี่ยเห็นแล้ว
เยอะเกือบเนาะ
<laughs> คนละตัวบ่ตัวเดียวเนาะตัวแม่
เอา นี่
เกือบเนาะ เกือบเกือบเกือบมาคอยพี่ พุ่นคอย
หักบามพีเลย
ระวังเด้อ
เห็นแล้วบ่
จักเห็นแวบๆดิ
ขาบ่ นี่นี่นี่พี่น้อง
จับออกมา ดึง ดึงออกมาเลย
ปึ๊ดโอ้โห ตัวผู้
นี่มันต้องมีตัวเมียไป ต้องมีตัวผู้ มีแน่ มันอยู่คอยพี่แสดงว่า
นี่นี่
พี่พี่มันอยู่คอยพี่ นี่นี่นี่ เห็นบ่ นั่นแหละ ระวังเด้อนะฮอดเด้อตัวนั้น
โบแม่นนี่โอ้มีไปอีก
ปาด ปาด
อย่างพี่น้อง
มันข่อยจะล่อหรือข่อยหนูนี่ คุณลงเลิกอีกไหม ถมหูด้วย
เนี่ยมันก็เด้อ ถ้ามันเปิดอย่าแย่เลยพี่น้องเก็บ ให้พี่ปิดเนี่ยเออแย่ได้
โอ้ยหูเปิดมันก็บ่มีจะล่อแล้วเนาะขุดลงอีก
เนี่ย
เห็นแล้วบ่
เนี่ย ปัด
ดีตัวเมีย
เอา
เฮ้ยอยู่ข้างหลังเลยครับ
จับก่อน
มาขุดแคมทาง
โรยไล่พันไล่
เล่น ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยจ้า
เดี๋ยว
ยังอยู่ใกล้ๆค่ะเอ้ยได้ได้ได้
โดนหรือยัง
ปิดแล้วค่ะดิ เบาตรงเอ้ย
นี่ไง
เละเลย
อาจจะมีสอง
มีหรอกตัวเมีย
นิดเดียว
เอาจ้ะเดี๋ยวสาวไข่ไปขุดสร้อยบ่อตองก่อนแล้วจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง พี่น้อง ขุดแต่แคมทางนี่แหละจ้ะสองคน เดี๋ยวบ่อตอง
นักคือลึกนี่ดิ
เห็นแล้วบอก โอ้ได้แล้ว จ้ะ มีอีกปะ
จับแล้ว
ลุกนุ
ไม่มี
มีบ่ต้องข่อยหนึ่ง
อันนี้กันมันสิได้จักโต ซ่อนอยู่บ่
ระวังเด้อแบบเด้อ
ตื้นบ่เบิดนี่
มีอีกหูนึงได้ไปทางค่ะ จักเละ มีแต่หักปามบ่ แม่นข่อยหูพี่บอกปลาตอง มักตัวเฮาขนาดได้จะโลได้
หลอกล่อ
ดอกล่อ พี่พี่ทางพี่
ไม่มีครับ
ห่าน
นั่น กลับเข้าไปอีก
มันอยู่ในหักปาล์มฮะเล ดูดิ
น้อง
ดีดิเห็นแล้ว
มาลุ้นกันมันจะได้มีจักโต นั่นแหละ
ตัวเดียวหั่นแหละสาวไข่ว่าฮะดิ
ตัวเมียเอา
เอาเอาขวดมาไหม ขวดเบาตองนี่คือบ่เต็มจากเถื่อ นี่จ้ะพี่น้อง สองคนเฮาบ่แม่นนี่เด้อ
น้องขวดเต็ม
เขาใช้พิษพี่จ้ะ
เกือบเต็ม
สองเอามาสองขวด
เกือบเต็ม
เต็มจ้ะขวดนี้
พอพอได้กินแล้ว
สองคนเนาะ พอได้กินแล้วจ้า อยู่แต่แถวแถวนี้เฮาบ่ได้ไปเข้าไปไกลอยู่แต่แคมรถ
สงสัยจะรอมักเสียงรถ
อะ เนาะ
ไปก่อน
เอาคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
ครับ